บอกว่า เปิดวงปีนี้อยากให้มาดูจริงๆ8 ตุลา น้องข้างหลัง น่ารักจุง น้องนอน น้องหมา น้องหมาน่ารัก นอนไม่ได้แซบง่วงมากขอนอนด้วยหน่อยได้ไหม ขอนอนด้วยได้ไหม ไปเคลียร์ต่างไปพี่เอ้ยไปสตาร์ทรถ ชวน จริงบอส จริงอย่างบอสโดนแกงไหมเรื่องอะไร อย่างติดปั้นอย่างติดปั้นมา
เอาหมุดออกยัง
บัวนั่นถืออยู่ ร้องเพลงเราได้หรือยัง ร้องได้แล้ว ร้องได้แล้วครับ โอ้คุณเล็ก ขอบคุณคุณเล็กนะครับ ขอบคุณบอสเล็กด้วย โกวี พกทุกที่ทุกเวลา อาคั่วโกวี โกวีหน้าโก กันแดดหน้าผมโกโก้อย่างเงี้ย
เรียบร้อยแล้วนะ
สตาร์ทรถเนี่ย จะไปแล้วเหรอ บอสชี้หน้าแท็กใหม่ F41 เอาเหรอ หรอ เมื่อคืนผมเมาเหรอ เมามาเหรอดาถ้าเมามาแล้วผมก็ด่าทุกคนนั่นแหละ เดี๋ยวเอาตะกร้าออกก่อนไหม ว่ามันจะ bright มันจะ bye bye ขายบะซูเนลเนาะพะนะ ขายเลยไม่ได้เงินขายโลด คุณแม่กลับบ้านก่อนนะครับ
ขอบคุณครับใส่เสื้อแดงก็ขืนแท้
หวานอีหลีแม่ก็ได้ถอดซะถ้าจะพลาดสายยามันตก
มากที่จะไปกับไปหลาย
อีหลี
หน่อย
บ่เมากับปล่อยได้จ้า ปล่อยทำไมล่ะไม่ปล่อย เฮ้ยคุณโกกิมา เลือกเราบลา คว้าสุดบ่ ก็คือมูน่ะอยู่หันน่ะ มันยังฉีด แต่ไปดูรถดาราดีกว่า เอาโอ๊ตไปไหน โอ๊ตไปใส่ โอ๊ตไปใส่ เอาไปส่งออฟฟิศโตเกียวสิจะนั่งรถคันใหม่สิ พี่น้องก็อยากนั่งรถคันนี้แป๊บนึงเด้อ อุ้ยเขาให้ไล่ปะวะเขาบอกให้ไล่เปิดประตูเนี่ย
เขาไม่นั่งรถหรอ แป๊บนึงนะ
ป้าไม่เคยนั่งเลยนะนี่
ก็นั่งค่ะ
พี่น้องไม่เคยนั่งเลยนะนี่ เดี๋ยวเด้อ ออฟฟิศ คุยเอาไป
มันก็เป็นรถอันนี้อะเนาะมันก็ต้องเอาไว้เป็นอย่างนี้
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้ออย่าเฝ้าเด้อ เดี๋ยวไปไลฟ์ที่บ้านฟ้าต่อนะครับอันนี้เขาไม่ให้ไลฟ์ในนี้นะครับบ๊ายบาย